ຊື່ດາວ เอื้อยดาวนั่นเอง แป้งที่ว่าเอาไว้บีบเฮ็ดเส้นนะทุกคน ไม้ละ หรือว่าเป็นก้อนน้อยๆ คือลูกชิ้นนี่นะทุกคน จะเป็นครก อันนี้เขาเอิ้นสากแป้ง เฮาจะเอาแป้งที่ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະບ່າວຈັນຕື່ນແຕ່ນອນມາແຕ່ເຊົ້າຢູ່ເນາະ. ດຽວບ່າວຈັນຈะພາທຸກຄົນໄປກິນເຂົ້າປຸ້ນ ຫຼືວ່າເຂົ້າປຸ້ນຍາມເຊົ້າເນາະ. ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຮ້ານທີ່ບ່າວຈັນເຄີຍກິນເນາະ. ບ່າວຈັນຊິພາໄປກິນຮ້ານໃໝ່ ທີ່ວ່າຮ້ານຢູ່ນອກເນາະ ຢູ່ໃຈກາງບ້ານເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນເລີຍທຸກຄົນ. ເອົາທຸກຄົນ ບ່າວຈັນກໍມາຮອດຮ້ານເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ຮ້ານເພິ່ນກໍຈະມີຂາຍຮອດດອກ ແລ້ວກໍຂາຍປີ້ງໄກ່ນຳເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ຄ້າເນາະ ຊື່ດາວ ເອື້ອຍດາວນັ້ນເອງ.
ມີລູກນ້ອຍພ້ອມນະ.
ມີລູກເລີຍເດີ <laughs> ບໍ່ແມ່ນສາວໂສດໄດ້ຫວາ. ມີປີ້ງໄກ່ເນາະ ປີ້ງຈັກບາດອັນນີ້ເອື້ອຍ?
10 ບາດ.
ໝູປີ້ງລະ 10 ບາດ.
3,000 ກີບບ້ານເຮົາ.
10 ບາດ 3,000 ກີບ. ນີ້ກໍຮອດດອກ ໄມ້ລະ
ມັນບາດລະ 5 ບາດ.
ໄມ້ລະ 5 ບາດເນາະ.
ເງິນກີບແຫຼະ ພັນໄມ້ລະພັນ.
ມາເຊົ້າໆ ລູກຄ້າກໍຍັງບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ນີ້ກໍເປັນລູກຄ້າເພິ່ນມາຊື້ ເພິ່ນຊື້ແບບມາກິນຢູ່ເຮືອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍຈະເປັນຮ້ານທີ່ວ່າເພິ່ນເຮັດຂຶ້ນມາ ຫຼືວ່າສ້າງລາຍໄດ້ ຫຼືວ່າຫາເງິນເຂົ້າຄອບຄົວເພິ່ນເນາະ. ກໍຕິດຢູ່ກັບເຮືອນເພິ່ນເລີຍ. ນີ້ກໍຈະເປັນເຮືອນເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນກະຕ໊ອບນ້ອຍໆ ທີ່ວ່າມຸງດ້ວຍຫຍ້າ ທີ່ວ່າສາມາດຂາຍໄດ້ທັງລະດູແລ້ງ ແລະ ລະດູຝົນເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍຈະມີນ້ຳທີ່ວ່າເອົາໄວ້ລ້າງເຂົ້າປຸ້ນ. ນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຮັດຫົວໄກ່ເນາະ <laughs> ຫຼືວ່າເປັນກ້ອນນ້ອຍໆ ຄືລູກຊີ້ນນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ຫົວໄກ່.
ນີ້ກໍທາງປ້າເພິ່ນເນາະ ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນມານີ້ແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ປ້າເຈົ້າ?
ເອີ ລ້ຽງລູກຈົນໃຫຍ່ ຈົນໄດ້ຫຼານ.
ຈັກປີແລ້ວ?
ຫຼາຍແລ້ວ.
ປະມານເທົ່າໃດແລ້ວ? 30 40
20 ພຸ້ນແຫຼະ.
ເປັນ 20 ປີພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ຈຳຄວາມມາກໍຮູ້ວ່າເຮັດເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ຕັ້ງແຕ່ລູກຍັງຢູ່ຮຽນ ມ.1 ມ.1 ມ.2.
ເອີ ເພິ່ນເຮັດເຂົ້າປຸ້ນມານີ້ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ຖືວ່າຊຳນານແລ້ວ ບໍ່ມີຄຳວ່າຜິດພາດເດ້ເພິ່ນນີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ກໍຈະເປັນແປ້ງທີ່ວ່າເອົາໄວ້ບີບເຮັດເສັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ.
ລູກແລ້ວນະ.
ນີ້ເປັນເຮັດຈາກເຂົ້ານະ ແປ້ງເຮັດຈາກເຂົ້າເລີຍ.
ນີ້ກໍຊິມາຖ່າຍຄລິບ.
นี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ว่าเอาไว้นวดแป้งนะทุกคนเนาะนี่ที่เป็น เขาเอิ้นครกเหยียบนะทุกคนเนาะ ครกเหยียบเอา ข้างหน้าก็จะเป็นครกอันนี้เขาเอิ้นสากเนาะเป็นลำยาวๆนะทุกคนเนาะ เวลาเราจะนวดแป้งเราก็จะเอา แป้งที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอามาใส่ในครกนี่นะทุกคนเนาะแล้วเราก็จะเหยียบนวดนวดนวดจนได้ที่ให้มันเข้าได้ที่ให้เนื้อเนียนที่สุดเนาะทุกคนเนาะ เพื่อจะสบายในการมาเฮ็ดเส้นเพื่อจะให้เส้นมันเหนียวนุ่มเนาะทุกคนเนาะ
โดย
อาจารย์โสภากับที่ไปอยู่บ่
นี่เบาแสงนะนี่นะ เพิ่นมาแต่สวนยางนะเฒ่าแก่เลย
เออมันบ่มีแห้งยากเลยเก้ไปเลย
ตลกแล้ว
<laughs> เอา เข้าเว้ย
มึงเป็นตะแปะแต่แสงก็ได้
เออก็ซ้ำนี่แหละค่อย
ก็จะมี ปลาแดกนะทุกคนนี่
ทำให้เจ้านายก็ได้เงิน
ปลาแดกปรุง เจ้าคือสิเข้มข้นเลยนะทุกคนเนาะ สีสัน
ของบ่าวแสงอันนี้ของบ่าวจัน
อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มปลา ตามสไตล์บ้านๆทุกคน
โอ้ย
กินเผ็ดลายแซ่บท้องเลย
นะบ่หวานขึ้นละมื้อนี้
กินหวานปะนะพ่อ กำลังมีความฮักวะ
ความฮักบ่หวานนะ
ฮะ
ความฮักบ่ได้หวานคือน้ำตาลนะ
แม่นวะจ๊ะ
แม่นแล้ว
เนาะเอาปิ้งไก่มากินดีวะเนี่ยแสง
อืม
พระจันทร์จะปรุงก่อนเนาะ
ซึ่ง ถูกทาง อันยังว่าเขาเอาร้านไปเท่านะ
แล้วก็
เอาฝาประกบเข้าไปปานเลย ใช่ ยันแมงวันมันยัดไก่อยู่
นี่ เปิดเลยเปิดเลย
ไก่คือนะ
<coughs> ปรุงแล้วก็แม่เห็นอ่ะ
ซอซอซอ
เรียบร้อย
ขออะไรก็ได้ มา ผมก็กินไก่อะ เอาฟืนมาเสิร์ฟออก
อาจจะเปิดได้ขายดีมัน ตีเก็บเตาแล้วเพิ่นแล้ว
แม่นบ่ บอกจักแล้วนะบางอย่าง
ไปซื้อข้าวเหมาเลย
มันซีหลายเทื่อแท้เลย มาเดา
มันเค็ม
ถ้าอย่างเป็น
บนไหน
ไม่ค่อยไหว
มาตะกี้เนี่ย
เดี๋ยวเราสั่งกันฮอทดอกมากินน้ำเนาะทุกคน
แม่อะไรมีเครื่องปั้น
เป็นอะไรรสชาติ
โอ้ยปรุงหลายแล้วให้หมดแซ่บ
เออปรุงหลายบ่แซ่บเพิ่นว่า
ค่าขวนเขาหน่อย ค่าขวนเขาบ่หลาย
ก้นนั่นแหละจ้ะ
ยัง
โอ้แห้งเนาะ
ยังบ่เบิดละยังคงหลายได้คงน้อย
ของบ่าวจัน เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าแต่กินอย่างเดียว
อืม หายเนาะ ขนาดสองแถวครึ่งเป็นแม่แต่บ่มีมองไว้ โอ้ปุ่มพร้อมบ่
บ่แซ่บกินข้าวแล้วไหมเนาะ
อืมอิ่มเลยละมื้อนี้
อิ่มเลยละ
บ่เฮาไถเป็นขั้นคู่อะผลไม้เนี่ย บ่คือเฮาขุดปลูกได้
บ่แสงกระดับบ่ปื้ออยู่
โยคนตาวสวนเนาะ
หล่ออะยังโสดอยู่เลยหรือว่าบ่โสดละ
มันโสดอยู่
ซ้ำพี่แปดพัน
ยังโสดอยู่นะ เพิ่นก็กัดแก้วเว้าแน่หน่อยหนึง
หัวมันก็สิบ่ซ้ำขา
ยันคนในใจเพิ่นหาย
คนมานั่นได้จ้ะ ลูกไอ้แดดของเฮาก้นมาเลยจ้ะหัวเลิกก็ป้อ
มา
จะโอนเนาะ
เดียวกระโด ถ้าเบิ่งปีหน้านี่ให้เต็กละมัน
คักก็เลยฮะ
ไม่น่าได้แห้งหลาย
ไปซื้อโลเท่าเลยเนี่ย
จ้ะ มันดิบยังร้อยบ่
อืม
อันนี้เข้ามาหาเดี๋ยวละแม่โอ้ยเฟะ
ขายเป็นดิบเลยอีตุยขาย
โอ้สองห้า
บ่มีเวลาเออบ่ติสละ
มันยังโกรธหน่อย
แซ่บบ่
เออ
ตาพัก
ถามแซ่บบ่ได้ถามยกนิ้ว
สุดยอดสุดยอด
อยู่ละ
สุดยอดสุดยอด
เฮาปลูกละแบบเฮาบ่นั่น
อยู่ปลายเท้าเลย
ยังมี
ละเขา
สุดยอด
ลูกค้าแล้ว
ละประมูลเลย หักอยู่
กินไหมฮอนดอกกินแล้วนะ สั่งของปันกินนะ
เพื่อจะได้เงินเพื่อน คือเราเฮ็ดคือเว้าเลย แต่ว่า
อืม
ที่เป็นคนภาคกลางเนาะ เออ ที่ยางเราเอ็ดน้ำหมักมันนี่ต้องบ่มีเรียกเอาเลยจะเอ็ดเอาตัดไปได้ไหม
หมดเราเขาเปล่าแซงแล้วอยู่บ้าน
เรามีเรียกหลายได้บ่ได้ เขาละอาชีพ เราคือไปพูดมา พร้อมผัวพร้อมเมีย
บ่หล่อดอกแต่ว่าจริงใจ
เนี่ยบ่รอแต่จริงใจ
จะตัดออกเลยตัวนี้นะจอยเอาเข้านะเพื่อห้าก็มีนะ
ปีหน้าปีหลังเราบอกพี่เลี้ยงอย่างนี้โถ
<laughs>
ไอ้โดมเอ้ยเข้าไปลูกจะในโต๊ะขนาด
ก็แล้วนะกำแพง
ลองโต๊ะเขาก็สั่งมาที่เลย
เส้นนี่ยาวแล้วก็เหนียวนุ่มนะเบิ่ง เท่าที่เบิ่งเนาะทุกคน
เอาลูก
อื้อหือ
เดี๋ยวมาเลือกเอาไหม
กินเป็นตาแซ่บตานัวเลย
สุดยอด
คนยาวๆเอาผมมีนะอันนี้บอก เอายังสองมายังสองเนาะ
ผักกับก็จะมีกะหล่ำมี ผักถั่วมีผักสลัดนะทุกคน
ไอ้แบม
นะบ่าวจันก็กินไปน้ำกัน เดี๋ยวข้าวปุ้นจะขึ้นอื้อ
จ้า ไม่ตกเด้อยับเข้าไปเด้อ
น้อยอยู่ในคนน้อย
แท้
เนาะ จับให้บ่าวจันกินจะคำเลยเด้อ
เท่าไหร่นี่ลูกพี่ ให้เห็นไปเลยบ่
เออเห็นไปแล้ว เห็นมือนั่นก็ได้ ได้ปะ
ทำเยอะ
หาเด้อแม่หาน้ำจิ้มให้ก่อน น้ำจิ้ม
ประจันก็ไปกินข้าวปุ้นมัน
พะโลบริบี
บอก
บ่
กินยำไหนยังแซ่บคือเก่าละข้าวปุ้นนี่นะ
เอาพักเลยแม่ เอาลูกนะ ขอบใจเด้อ
แล้วก็เลยบ่ลืมขอบคุณปัญหา
เอาอีกจะคำก่อน
นะครับขอบคุณปัญหาอยู่นะ
เอานะ อันนี้ทำร่วง
มาหานี่บ่ค่อยสงบไปเลยหรอก
เอานะ
ตู้ซักผ้านั่งใกล้เนาะ
บ่ฮู้เว้า บอกเออไปเอาเถอะดูดาวเวียด
เขาเป็นเลย
เสาต้วนปั่นแห้งอะเสาค้อนสลักรักรักรัก
อืม ได้ไป บ่าวจันก็กินแล้วนะทุกคนนะลูกค้ากำลังเข้ามาหลายๆเลยนะ
อ๋อไปซื้อน้ำตาลให้มาตู้เลย แล้วเอาน้ำปลาเอาเราไปเด้อเลยเด้อ น้ำปลานั่นน่ะ
เนาะลูกค้ากำลังไหลมาเนาะแต่บ่าวจันกินแล้วละ บ่าวจันก็ จะได้กลับไปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่าวจันก็จะมีเวียกไปอยู่ ก็ ก่อนไปจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม ให้บ่าวจันด้วยเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจ่ายเงินบ่าวจันก็จะได้กลับก่อนละ